สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
คือไม่ต้องไปแบบมีเงื่อนงำมีคุยหลังบ้านหลังไมค์แล้วคือกลางออกมาก็คือตรงไปตรงมาครับมันยากตรงไหนเนี่ยผมงงมากเลยนะกับพรรคเพื่อไทยผมเลือกมาทางบ้านนะไม่ใช่อะไรคือจะเป็นรัฐบาลจะเป็นรัฐบาลจะแลกกับทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกครับชัยชนะที่พอหันไปแล้วเห็นจะซากปรักผักพังของความย่อยยับฐานเสียงของเราประเทศชาติที่มันจะต้องมีการประท้วงอะไรแบบนี้ผมว่ามันไม่คุ้มหรอกครับ คลิปนี้ก็จะมาฝากถึง พรรคเพื่อไทยที่เคารพ อย่างน้อย ผมก็ลงหนึ่งคะแนนเสียงให้กับท่าน ไอการที่ตรงไปตรงมาเนี่ยมันลำบากตรงไหนครับ คือเราจับมือกันอยู่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตย มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราก็ช่วยกันมานะครับ วันนี้ก้าวไกลจัดไม่ได้ ก็ตามมารยาทก็ให้ท่านจัด เราถือแต้มเหนือกว่านะครับ คือ ถ้าเพื่อไทยจัดไม่ได้เนี่ยเขาเอาข้ออ้างอะไรมาอ้างก็ต้องไม่ต้องไปร่วมกับเขานะครับ ไอ้เก้าเดือนเนี่ยรอสวหมดอายุเนี่ยมันก็ไม่ได้นานเลยนะทนมาตั้งเก้าปี และ ธนาคารแห่งประเทศไทยพวกนายทุนเขาก็บอกแล้วว่า ถึงจะงบประมาณยัง เข้าไปในสภาไม่ได้เขาก็มีเงินสำรองที่พอจะถูไถพอที่จะ บริหารราชการแผ่นดินต่อไปครับไม่เห็นจำเป็นจะต้อง เอาศักดิ์ศรีเอาคะแนนในอนาคตเราไปแลกเลยครับเพื่อไทยผมงงมากเลย อะไรที่มันตรงไปตรงมาเนี่ยทำไมมันมันมันยากเหรอครับมันก็ไม่ยากนะ คือเราอยู่ฝ่ายค้านด้วยกัน วันนี้เราก็ไปด้วยกันนะฮะรออีกหน่อยนี่คืออยู่มาสามเดือนแล้วอีกไม่กี่เดือนเองนะครับกว่าจะได้จัดตั้งรัฐบาล คือไม่ต้องไปแบบมีเงื่อนงำมี คุยหลังบ้านหลังไมค์แล้วคือกลางออกมาก็คือตรงไปตรงมาครับมันยากตรงไหนเนี่ยผมงงมากเลยครับกับพรรคเพื่อไทยผมเลือกมาทางบ้านนะ ยาวนานมากนะครับ แต่ รอบเนี้ยเออผมก็ยังแบ่งคะแนนไปนะครับแต่งงว่าอะไรที่มันตรงไปตรงมาเนี่ย คืออะไรก็จะแบบ ออกแนวรู้มากออกแนวแบบกูเก๋ากว่าเงี้ย คือเอาความจริงใจมาแลกเออเฮ้ยนี่ก็พรรครุ่นใหม่แล้วคนรุ่นเก่าเราก็สำคัญนะครับประสบการณ์เที่ยวบินเราสูงกว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็ช่วยกันเดี๋ยวช่วยประคองน้องมันไปนะครับ ไม่ใช่ อะไรคือจะเป็นรัฐบาลจะเป็นรัฐบาลจะ แลกกับทุกอย่างเนี้ยมันไม่มีประโยชน์หรอกครับ ชัยชนะที่ พอหันไปแล้วเห็นจะซากปรักผักพังของความย่อยยับ ฐานเสียงของเราประเทศชาติที่มันจะต้องมีการประท้วงอะไรแบบนี้ผมว่ามันไม่คุ้มหรอกครับตรงไปตรงมาครับกลับมาเถอะอย่าไปเลยพวกนั้นน่ะท่านก็เห็นอยู่ว่า มันไม่มีคนพูดความจริงเลยคราวที่แล้วเห็นไหมฮะ ไม่เอาประยุทธ์ไม่เอาประยุทธ์สุดท้ายมันเลือกประยุทธ์หมดท่านก็เห็นนะฮะไอ้พรรคที่ท่านจะไปร่วมเนี่ย มันไม่มีความจริงใจหรอกครับ กลับมาเถอะครับเชื่อผม ถ้าท่านกลับมาเนี่ยคะแนนบ้านผมเนี่ยบ้านผมเยอะนะบ้านผมมีญาติพี่น้องหลายคนนะอย่างน้อยก็ประมาณยี่สิบอ่ะ ผมเชื่อเลยเขาแนวทางเดียวกันนะครับฝากด้วยนะฝากถึงเพื่อไทยด้วยนะครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ